สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา อัปเดตนะครับสถานะกิ่งพันธุ์ไผ่กิมซุงนะครับ ที่มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ ได้ สั่งจองกันเข้ามานะครับ แล้วก็มีลูกค้าที่สนใจ สั่งซื้อแล้วก็สอบถามกันเข้ามาว่ามีกิ่งพันธุ์ขายไหมมีกิ่งพันธุ์พร้อมไหมยังเหลือไหมประมาณนี้นะครับ ก็คือ ช่วงนี้นะครับก็คือออเดอร์ทางไร่ของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับพอดีว่ามีลูกค้า สั่งซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้ สินค้าไอ้กิ่งพันธุ์ของเรานะ มันยังไม่พร้อมส่งนะครับชุดที่พร้อมส่ง ก็คือผมได้ขายหมดไปแล้วแต่ทีนี้ มีออเดอร์เข้ามาจำนวนมากมีคนสนใจมากนะครับทำให้ กิ่งพันธุ์ของเราเนี่ยตอนไม่ทันนะครับผมก็ได้ แจ้งลูกค้าไปว่าให้เปิดจองไว้ก่อนนะครับ ก็มีลูกค้า หลายๆท่านนะครับที่สั่งจองไว้ ก็ จำนวนกิ่งพันธุ์ก็หลายหลายพันกิ่งครับทีนี้ ผมก็พยายามที่จะเร่งทยอยทำกิ่งพันธุ์ให้มันทันต่อ ความต้องการของลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าบางท่านนะครับ ที่สั่งจองกิ่งพันธุ์ไว้นะครับ อาจจะถามว่าอีกนานไหมประมาณ กี่อาทิตย์ถึงจะได้กิ่งพันธุ์ ผมบอกได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับเพราะว่ามีกิ่งพันธุ์อีกชุดหนึ่งที่เราได้ทำการตอนไว้แล้วนะครับแต่ทีนี้มัน รากมันออกแล้วแต่ทีนี้รากมันยังไม่สมบูรณ์นะครับผมก็ต้อง รอให้รากมันแข็งแรงสมบูรณ์ดีก่อนนะครับ ผมถึงจะสามารถส่ง ให้ลูกค้าได้นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันครับว่ากิ่งพันธุ์ที่ผมได้ทำการตอนไปแล้วนะ สภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็จะมาอัปเดตคลิปให้ดูนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่สวนไผ่ของผมเองนะครับ สวนไผ่ไร่คำสอนนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นกิ่งพันธุ์ที่ผมได้ตอนไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการตอนไว้เยอะแล้วละครับแต่ว่าทีนี้รากก็ มีบางส่วนแล้วที่มีรากงอกออกมานะครับแต่ว่า รากอาจจะ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ สำหรับท่านที่สั่งจองกันเข้ามานะครับ ก็ได้แน่นอนครับได้ของแน่นอน แต่ว่าช่วงนี้อาจจะยัง ไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมยังไงกิ่งพันธุ์ รากสมบูรณ์ดี ผมก็จะแจ้งกลับไปนะครับ ในช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ก็จะมีอยู่หลายๆช่องทางด้วยกันนะครับ ก็คือ ทาง Facebook นะครับ Facebook ก็คือ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือ ผมใช้อยู่เฟซเดียวนะครับ ผมไม่มีหลายเฟซนะครับ ขายของขายอะไรผมก็ใช้เฟซเดียวครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้น ลิงก์ให้ดูผมจะขึ้นชื่อให้ดูตรงนี้นะครับ ก็ชื่อ Facebook ของผมนะครับ ภาษาอังกฤษ ต้อมมนตรีโอภาสนะครับ แล้วก็มีช่องทางการติดต่ออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือ ช่อง YouTube นะครับ YouTube ช่องไร่คำสอน Channel นะครับ ผมก็จะอัปเดต คลิป ความคืบหน้าต่างๆนะครับ ในช่อง YouTube ของผมนั้นก็ พอดีว่าผมเพิ่งเปิดทำช่องมาได้ประมาณสัก2 เดือนนะครับ ก็จะมี คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง การทำมาหากินนะครับของ คนอีสานนะครับ วิถีชีวิต แล้วก็เป็นช่องทาง อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่สามารถติดต่อผมได้ นะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ทุกเรื่องนะครับ เกี่ยวกับ การปลูกไผ่นะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ ซึ่ง สวนนี้ผมก็ได้ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามาว่า กิ่งตอนของเราเนี่ย ลักษณะที่เป็นตุ้มตอนเนี่ยยังไม่ได้ชำเนี่ย สามารถที่จะนำ ไปลงปลูกเลยได้ไหม ผมก็ได้ครับปลูกได้นะครับ สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยนะครับ แต่สำหรับลูกค้าบางท่านนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ เพื่อความมั่นใจว่ารากของเขาเนี่ย จะสามารถที่จะ ปลูกแล้วมันเปอร์เซ็นต์การรอดที่จะสูงขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปชำไว้ก่อนได้นะครับชำใส่ถุงดำไว้นะครับ รอให้เขาแตกแขนงขึ้นมาหรือว่า รอให้รากของเขาเนี่ย แข็งแรง โอกาสรอดของเขาเนี่ยก็จะสูงกว่าที่จะเอาไปปลูกแบบตุ้มแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่สะดวกที่จะนำตุ้มตอนไปปลูกเลยนะครับ ผมก็จะแนะนำให้มีการดูแลเป็นพิเศษนะครับ ก็คือลักษณะสภาพดินเนี่ยก็คือต้องมีความชื้นนะครับไม่ใช่ว่าปลูกแห้งๆนะครับ ถ้าปลูกแห้งๆเนี่ยพืชทุกชนิดแล้วครับ รับรองตายหมดนะครับถ้าเกิดว่า เราไม่ดูแลนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมก็ มีอีกช่วงหนึ่งอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ ลูกค้าบางท่านเร่งมานะครับบอกว่า ผมต้องการนำกิ่งไผ่เนี่ยมาปลูกในช่วงที่ฝนกำลังตกเนี่ยหน้าฝนเนี่ย ผมบอกได้เลยครับว่าไผ่กิมซุงเนี่ยไม่จำเป็นหรอกครับที่ว่าต้องปลูกหน้าฝนนะครับ ปลูกได้ตลอดเลยนะครับอย่างสวนของผมเนี่ยผมปลูกช่วง หน้าแล้งครับ ผมปลูกหน้าแล้งผมปลูกเดือนเมษายนนะครับแล้งมากครับน้ำก็ไม่ค่อยมีนะครับ ผมนี่เจออุปสรรคมาหลายอย่างนะครับ ช่วงที่ปลูกเนี่ย ผมปลูก เดือนเมษาโคตรแล้งเลยครับน้ำก็ไม่มีนะครับปลูกแบบดินแห้งๆเนี่ยต้อง ใช้ สายยางอ่ะ ทีนี้สายยางผมก็เอาสายยางเนี่ยฉีดน้ำรดทีละต้นทีละต้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ผมยังไม่ได้เดินระบบน้ำนะครับ พอผ่านจากเดือน เมษาไปถึงเดือน เนี่ยมันถึงช่วงเนี้ย มิถุนากรกฎาเนี่ยเจอฝนครับพี่น้อง <laughs> ฝนลงน้ำท่วมครับตายหาไปหลายต้นเลย <laughs> แล้วก็รากเน่าบ้างอะไรบ้างเชื้อราเข้าทำร้ายบ้างโอ้ เจอมาหลายอย่างครับก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับเรื่องวิธีการปลูกนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับช่องทางการติดต่อก็มีหลายช่องทางนะครับ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ tom1din2 โอภาพนะครับ ทางช่อง YouTube ก็คือไร่คำสอน Channel ตอนนี้ช่อง YouTube ของผมเนี่ยโอ้มีคนติดตามเยอะมากเลยครับ นี่นะครับ ให้ทายครับ <laughs> 20ครับ20 <laughs> พอดีว่าผมได้เพิ่ง ทำช่องมา2 เดือนนะครับก็มีผู้ติดตามเนี่ยไม่อย่างว่าไม่ถึง30นะครับ สงสัยเขาเข้าไปดูแล้วเขา คงลืมกดติดตามครับ <laughs> ครับโอเคครับยังไงก็ สอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูลักษณะตุ้มตอนนะครับว่ารากเนี่ย เขาเดินไปถึงไหนละโอเคครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ที่ผมตอนไว้นะครับ สูงครับสูง ผมก็ ใช้บันไดครับ ก็ ลำบากเหมือนกัน <laughs> นี่ครับสภาพสวนไผ่ของผมนะครับ มันก็จะแห้งแล้งแห้งแล้งหน่อยนะครับ เนี่ยผมก็ได้ตอนไว้ ผมตอนทุกวันครับช่วงนี้ มียอดสั่งจองกันเข้ามาเยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ รากออกแล้วนะครับ แต่ว่ารากยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ไหนล่ะ เห็นไหมครับนี่ครับ ครับ จะเห็นว่าเขา เริ่มที่จะมี รากขาวๆขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไว้ลำนะครับ เพื่อให้ เขา ออกขึ้นเป็นลำแม่ต่อไปนะครับ เดี๋ยว พอดีว่าลำแก่ๆผมก็จะตัดออก ก็คือการเปลี่ยนถ่ายลำนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับของผมนะครับ ซึ่ง ผมได้ ทำไว้นะครับ อีกโปรเจกต์หนึ่งก็คืออ้อยคั้นน้ำนะครับ ในส่วนของอ้อยคั้นน้ำนี่ผมได้ลงปลูกไปประมาณสัก น่าจะ3 อาทิตย์แล้ว ก็กำลังงอกขึ้นมาครับกำลังงอกขึ้นมา นี่ก็อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ อ้อยคั้นน้ำ ผมลงไปเยอะครับ อันนั้นก็ข้าวโพดนะครับ ครับผม นี่ก็จะเป็น ชุดที่ผมได้ ตอนไว้แล้วนะครับ รากมันก็จะเริ่มที่จะออกมาแล้วครับ แต่ว่าก็ต้องรอให้รากเขา แข็งแรงสมบูรณ์ก่อนนะครับ ผมถึงจะ กล้าส่งลูกค้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารากไม่สมบูรณ์เนี่ย พอเวลาที่ส่งไปแล้วลูกค้าไปปลูกแล้วเนี่ย โอกาสรอดเนี่ย มันจะน้อยนะครับ พอดีว่าสวนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแลเท่าไหร่นะครับ นี่หน่อไม้ก็ กำลังเริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้วครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับ มันก็จะแล้งครับแล้งปีนี้แล้งมากครับ ก็ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่น้ำก็ไม่ได้รด ก็จะ เริ่มแทงหน่อขึ้นมานะครับหน่อใหญ่ครับหน่อใหญ่ หน่อใหญ่ครับ หน่อใหญ่ นี่ครับ ใหญ่ครับใหญ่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  มีแต่หน่อใหญ่นะครับ กำลังเริ่มที่จะแทงหน่อขึ้นมานะครับ มันก็จะรกหน่อยนะครับสวนผมเนี่ย <laughs> ไม่เรียกว่าสวนไผ่แล้วป่าไผ่ดีกว่ามั้ง <laughs> ครับก็จะเริ่มแทงหน่อขึ้นมาเยอะครับเยอะ แทงหน่อขึ้นมาเรื่อยๆครับ กำลังเริ่มแทงหน่อ โอ้ย ขี้เกียจเดินแล้ว <laughs> ครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสนใจยังไงก็ทักกันเข้ามาเรื่อยๆครับ